อาจารย์คะเวลาที่เราดูข้อมูลทางเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ ฝั่งหนึ่งเราดูเรื่องของตัวเลขที่มันสะท้อนออกมา กับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นข้อมูลเขาใช้ชื่อแล้วก็คำคำนี้ว่าความเชื่อมั่นไอ้ความเชื่อมั่นนี่คืออะไรคะ
คืออย่างนี้ ดัชนีทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย หรือว่า economic indicator เนี่ย มันมี ที่เรียกว่า ดัชนีชี้นำ leading indicator แล้วมันก็มีดัชนี ชี้ตาม
มีชี้นำกับชี้ตาม
แล้วก็มีดัชนี ชี้พร้อม
ค่ะ
<laughs> มันมี3ชนิด
ค่ะ
นะอันนี้ไม่ต้องไปดูรายละเอียดหรอก อันนี้คือดูจากตัวเลขจริง นะต่างๆทั้งหลายทั้งปวงมีประมาณ20กว่าตัว แต่มันมีดัชนีอีกกลุ่มหนึ่ง นะ ไม่ใช่ใช้ตัวเลข
ค่ะ
เศรษฐกิจ แต่ใช้ความรู้สึกต่อตัวเลขเศรษฐกิจ ในสายตาปกติแล้วเนี่ยเราจะมองจากสองมุม มุมหนึ่งคือมองจากผู้บริโภค
ค่ะ
อันนี้ก็จะเรียกว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภค Consumer Confidence Index CCI อีกอันหนึ่ง มองจากดัชนีความเชื่อมั่นของผู้ลงทุน อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งหรืออาจจะมีดัชนีความเชื่อมั่นของธุรกิจ
ค่ะ
ในการคิดคำนวณดัชนีพวกนี้เนี่ย ใช้วิธีถามความรู้สึก ของคนกลุ่มเดียวกัน ในแต่ละช่วงเวลาที่เขากำหนดไว้ ปกติก็ใช้เป็น1เดือน เดือนที่แล้วไปถามคนกลุ่มนี้
ค่ะ
ให้เขาตอบเรื่องต่างๆมา คิดคำนวณเป็นดัชนีถ่วงน้ำหนักเสร็จได้ตัวเลขตัวเลขหนึ่งเราเรียกว่าอะไรก็ตามทีดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคดัชนีความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจ ตัวเลขที่ใช้ก็จะมีเลท หรือมีตัวที่เป็นฐานต่างกัน ในกรณีดัชนีราคา ในกรณีดัชนีผู้ความมั่นใจของผู้บริโภค เราใช้ตัวเลข 100ในกรณีของดัชนีความเชื่อมั่นธุรกิจเราใช้ตัวเลข50นะสำหรับวันนี้เนี่ย
ค่ะ
คุยเฉพาะดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภค
ผู้บริโภค
ซึ่งถ้าเป็นทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมีมหาวิทยาลัยหนึ่งรับผิดชอบตรงนี้เลย เขาชื่อว่ามหาวิทยาลัยชิคาโก ทำที่เขาเรียกว่า Conference Board ส่วนบ้านเราเนี่ยคนที่ทำแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง ก็คือมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาก็ทำอย่างต่อเนื่องนะมีตัวเลขย้อนหลังอะไรดูได้ยาวนานพอสมควร
ค่ะ
เมื่อกลับมาโฟกัส ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภค เดือนพฤษภาคม
ค่ะ
ซึ่งออกล้อไปกับดัชนี ราคาสินค้าทั่วไปหรือว่าอัตราเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อ
ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเดือนพฤษภา อยู่ที่ระดับ 56.6 ถ้าเทียบกับตัวเลขที่ดีๆ 100อ่ะ
ค่ะ
มันก็ยังห่างไกลกว่าความเป็นจริงเยอะ แต่ถามว่ามันเป็นยังไงคำตอบคือว่ามันดีขึ้นตามลำดับ
อืมค่อยๆดีขึ้นใช่ไหมคะ
อย่างเดือนนี้เขาว่า ดัชนีราคาผู้บริโภคดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ยขยับตัวต่อเนื่องดีขึ้น
ติดต่อกันเป็นเดือนที่6แล้วค่ะเดือนนี้ 56
สวนทางกับ ดัชนีเงินเฟ้อที่ลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่5
ใช่ค่ะ คือเดือนนี้อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าอยู่ที่ระดับ 56.6 ใช่ไหมคะแต่เดือนก่อนหน้าเนี่ยมัน 53.5
บนตัวเลขพวกนี้ถามว่า ทำไมเขารู้สึกว่ามันดีขึ้น สำหรับที่เขาไปถามความเชื่อมั่นของผู้บริโภค
ค่ะ เขาบอกว่าอะไรอะคะ
หนึ่งการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ
ค่ะ
มาจากภาคท่องเที่ยวอะไรก็ตามที
ภายในประเทศเรานั่นแหละ
เราก็เห็นอยู่ อันที่สองเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของมาตรการที่ภาครัฐ ให้ความช่วยเหลือบรรเทาใส่เงินเข้าไปในช่วงที่ผ่านมา
ดูแลค่าครองชีพ
แต่อันที่สามเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ <laughs> เขาบอกว่าเป็นผลจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะผมกลับมองว่าในตอนแรก เมื่อมีการเลือกตั้งจบ ถ้าไปถามเนี่ย คนอาจจะมีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจ จะดีขึ้น
ค่ะ
นะก็มีคำที่ชอบพูดกัน อะไรนะหอมกลิ่นความเจริญหรือได้กลิ่นความเจริญ
ได้กลิ่นความเจริญ
ซึ่งก็เป็นคำที่ผมว่าเขาประดิษฐ์คำดีนะ แต่พอไปพอมาผมไม่แน่ใจนะว่าปัจจัยการเมืองอันเนี้ย ถ้าไปถามผู้บริโภคว่ามีความเชื่อมั่นในเดือนหน้านี่นะ ผมว่าคงจะอีลุงตุงนางสังขยาแน่นอนล่ะ
เพราะว่ามีหลายประเด็นที่ยังคงต้องติดตามค่ะ
คราวนี้ในแง่ของการวัดตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเรา เป็นเขาเรียกว่าเป็น sentiment index ในเมื่อเป็น sentiment index เนี่ย ในแง่ของความแน่นอน ในแง่ของการจะเอาไปทำอะไรต่อเนี่ยอาจจะยาก
ค่ะ
นะแต่เราก็เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
อันนี้ก็ต้องแยกกลุ่มไปดูเขาถามคนกลุ่มนั้นคนกลุ่มนี้ความเชื่อมั่นจะมันมีความแตกต่างกัน
พนักงานของรัฐผู้ประกอบการนักศึกษา
พนักงานของรัฐเนี่ยความเชื่อมั่นผู้บริโภคอยู่ที่ตัวเลขประมาณ 60
ก็เพิ่มขึ้นจากเดือนเมษายนนะคะอาจารย์
ถ้าไปถามผู้ประกอบการเนี่ยประมาณ
ค่ะ
59ไปถามนักศึกษาเนี่ยประมาณ 58 ไปถามคนที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยประมาณ 57 ไปถามคนที่ทำงานอิสระเนี่ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
56 ไปถามพนักงานเอกชนเนี่ยประมาณ 55 ไปถามเกษตรกรนี่ประมาณ 53
ก็เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วหมดเลยนะคะ
ใช่แต่เพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่าก็กลุ่มไหนที่เขามีความมั่นคงมั่นใจก็เพิ่มขึ้นหน่อยอย่างพวกภาครัฐข้าราชการเนี่ยก็ต้องบอกว่าชีวิตไม่เคยได้รับผลกระทบ
ค่ะ อื
นะตลอดต่อเนื่องไม่ว่าจะเศรษฐกิจขาขึ้นขาลงจะวิกฤตวิแกตอะไรเขาก็ดีตลอด
ม ค่ะ
แต่ทางด้านเกษตรกรเนี่ยวูบวาบมาพูดถึงเรื่องนี้ขอเสริมนิด
ได้ค่ะอาจารย์
ปีนี้ฝนฟ้าแย่มาก
ก็ฝนก็มาแล้วนี่ไง
มาแต่มันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเยอะ
อ๋อ
ที่ผมเป็นห่วงก็คือเรื่องมานะเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่มาแล้วมันจะหยุดที่เขาเรียกว่าฝนทิ้งช่วงปีนี้อาจจะทิ้งช่วงยาว
ค่ะ
ถ้าทิ้งช่วงยาวเนี่ยภาคเกษตรโดยเฉพาะที่เป็นพืชไร่ ที่เป็นนาเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำที่น้อยเกินไปแล้วก็มาในช่วงจังหวะเวลาที่ไม่เหมาะสม ปีนี้อาจจะเป็นปีที่ข้าวยากหมากแพงนะ
ค่ะ
ผมบอกก่อนนะผักผมไม่ค่อยห่วงแต่พื้นฐานพวกข้าวโพด พวกมันสำปะหลัง พวกอ้อย พวกข้าวเนี่ยอันนี้ต้องระวังให้ดีนะเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ย
อืม
รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยไม่มีนโยบาย ประกันรายได้ในผลิตภัณฑ์พวกนี้
รายได้
นะ อาจจะไม่ประกันราคาอาจจะดีแต่ของอาจจะขาดราคาอาจจะแพง
ค่ะ
ทางผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิตภาคเกษตร อาจจะไม่เดือดร้อนในแง่ราคาแต่จะเดือดร้อนในแง่จำนวนเงินที่ได้รับเพราะผลผลิตมันไม่เยอะ
ค่ะ
ราคาดีแต่ของมีน้อยคูณกันได้เงินเท่าเดิมไม่ได้เงินเพิ่มขึ้น
อืม
แต่ผู้บริโภคนี่แหละ จะต้องรับภาระราคาที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะที่จริงปีนี้ก็ส่งอาการหลายๆอย่างแล้ว คราวนี้ถ้าเกิดกลับมาดูนะในเรื่อง การวัดความเชื่อมั่นที่จริงเวลาเราดูความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย เราจะดูสองตัว ความเชื่อมั่นของผู้บริโภค อันนี้จะทำให้เขาจับจ่ายใช้สอยซึ่งจะสัมพันธ์กับรายได้ในอนาคต ถ้าคนมีความมั่นใจในเศรษฐกิจมีความมั่นใจในรายได้ของตัวเองในอนาคตสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ ปกติแล้วจะมีความมั่นใจในการจับจ่ายใช้สอยเราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นความเชื่อมั่นของผู้บริโภค
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยทั้งภาครัฐและภาค เอกชนที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องทำให้เกิดตรงนี้ส่วนใหญ่ต้องมาจากอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจที่สูงรายได้ที่คาดว่าจะเข้ามามีความต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มขึ้น
เอกชน ค่ะ
อีกภาคหนึ่ง คือความเชื่อมั่นของผู้ลงทุน ความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนเนี่ยมันจะทำให้เขากล้าลงทุนต่อเนื่องขยายกำลังการผลิตก่อให้เกิดการจ้างงานสะท้อนกลับมาเป็นรายได้ของภาคครัวเรือน ในแง่ของความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการคาดหมายว่ายอดขาย ของเขาจะเป็นยังไง แล้วกำไรจะเพียงพอที่เขาจะขยายงานและลงทุนไหม ถ้าความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนเป็นไปในทางบวก
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาการลงทุนเราอาจจะต้องดูเพิ่มเติมดัชนีการลงทุนของภาคเอกชนตัวเลขเป็นยังไงหรืออาจจะวัดผ่านดัชนีความเชื่อมั่นชนิดหนึ่งนะซึ่งใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างเนี่ยแต่มองแนวโน้มระยะยาวใช้ได้ อันนี้คือดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ อันนั้นก็คือผลรวมของผู้ลงทุนในการมองเศรษฐกิจข้างหน้า เมื่อเอาสองตัวนี้มารวมกัน
ค่ะ
ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภค กับดัชนีความเชื่อมั่นของ ผู้ลงทุน
ค่ะ
เราจะเรียกตัวนั้นว่า ดัชนีความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
เป็น Economic Confidence Index
ค่ะ
ซึ่ง ทุกรัฐบาล ต้องทำให้เกิดความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจ
ค่ะ
ทั้งฝั่งผู้บริโภคในแง่รายได้ทั้งฝั่งผู้ลงทุนในแง่ผลตอบแทนในเชิงกำไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่รัฐบาลที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตไม่ว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ยผมก็ฝากไว้
ค่ะ
นะ ว่าสองอย่างนี้สำคัญ
อืม
ความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจ มีความสำคัญพอๆกับ ความเชื่อมั่นของผู้ฝากเงินต่อสถาบันการเงิน
มันสอดคล้องกัน
ถ้ามันไม่เชื่อมั่น หรือทำให้เขาเชื่อมั่นไม่ได้เนี่ย มันจะกุมทิศทางไม่ได้เลย มันจะทำให้คนเนี่ยไปในทางเดียวกันไม่ได้
อืม ค่ะ
นะจะทำอย่างไงทำแบบไหน ก็หนึ่ง ตัวนโยบาย
ค่ะ
และมาตรการที่จะทำสอง ตัวบุคคลที่จะเข้ามา execute หรือเข้ามาบริหารจัดการนโยบายและมาตรการที่ออกมา
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ ก็จะต้องดูกันต่อไป